สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้สิมาแกงขี้เหล็กนะครับ แกงแบบบ้านๆนะครับผมแกงง่ายๆนะครับผมนี่เป็นผักขี้เหล็กนะครับปลูกเองนะครับปลอดสารนะครับผมแล้วก็ต้มต้มน้ำเดียวนะครับผมนี่เพราะเป็นขี้เหล็กยอดเหลืองนะครับต้มน้ำเดียวนะครับแต่ผู้ลางคนนะครับอาจสิบ่มักขมก็ต้มสองน้ำก็ได้ครับแต่ว่ายอดเหลืองเนี่ยต้มน้ำเดียวก็บ่ขมหลายนะครับผมส่วนผสมนะครับผมก็สิมีบักพริกนะครับเป็นพริกสดก็ได้พริกแห้งก็ได้นะครับแล้วก็ตะไคร้นะครับผมใส่อ่าหลายใส่หน่อยนะครับแล้วแต่มักนะครับใส่หอมแดงนะครับหอมแดงทุบๆๆๆนะครับผมแล้วก็ผักชีลาวเนาะครับเนื้อหมูสดนะครับหรือสิใส่ภาพยนตร์วัวก็ได้นะครับผมภาพยนตร์อ่าบัฟฟาโลก็ได้นะครับผมแต่นี่เป็นหมูสามชั้นนะครับผมหั่นชิ้นก็ขนาดตามมักนะครับชิ้นน้อยชิ้นใหญ่ตามมักเลยครับผมครับแล้วก็น้ำย่านางเนาะครับผมผงชูรสรสดีนะครับเกลือนะครับผมผมสิบ่ใส่น้ำปลานะครับแต่ใส่น้ำปลาร้าแทนเด้อครับผมไปเบิ่งอ่าการทำนะครับวิธีการเฮ็ดกันเลยเด้อครับเฮาก็ตั้งนะครับผมน้ำย่านางนะครับที่เฮาเฮ็ดไว้แล้วนะครับผมไปขยี้ใบย่านางแล้วนะครับตั้งให้น้ำเดือดแล้วก็ใส่ผักขี้เหล็กต้มลงไปครับ
เจ็บมันปวด
ครับแม่เฮาก็บอกว่าบ่ต้องท่าให้น้ำเดือดก็ได้ครับใส่ผักขี้เหล็กนะครับที่เฮาต้มลงไปเลยนะครับผมครับหอมแดงกับบักพริกเฮาก็ตำนะครับพอแหลกนะครับบอกหอมแดงก็พอบุบๆนะครับใส่ลงไปนะครับแล้วก็ตะไคร้นะครับผมจัก สองสาม หัวนะครับแล้วแต่มักคือกันนะครับผมน้ำสิเดือดเร็วแล้วนะครับผมเพราะว่าใส่แก๊สนะครับผมมาตรฐาน <laughs> มาตรฐานนะครับน้ำเดือดเร็วๆนะครับผมใส่น้ำปลาแดกนะครับน้ำปลาร้าลงไปนะครับครับใส่น้ำปลาแดกประมาณสามทัพพีนะครับผมหอมหอมครับครับน้ำเดือดแล้วนะครับใส่หมูสามชั้นหั่นลงไปนะครับหอมครับหอมหอมครับเฮ็ดง่ายๆนะครับผมใส่เกลือนี่แทบบ่ต้องใส่ก็ได้นะครับผมน้ำปลาแดกเฮาใส่สามทัพพีแล้วนะครับใส่ผงมะมินะครับผงชูรสรสดีนะครับผงชูรสรสดีนะครับผม ผงชูรสรสดีนี่สิใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ได้เลยครับผม แล้วแต่มักเนาะครับผมโอมามินะครับ ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายนะครับ <laughs> รสดีสิใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ได้นะครับผมภาพอาจสิสั้นๆก็ขอโทษขออภัยหลายๆครับผม หอมครับ กลิ่นหอมตะไคร้เนาะครับผม ใบย่านางครับผมผักขี้เหล็ก ใส่ผักชีลาวลงไปนะครับผม นี่แหละตัวเอกเลยนะครับ <laughs> ครับหอมครับ ถ้ามักเผ็ดก็ใส่บักพริกหลายๆนะครับผมอันนี้แม่เราบ่กินเผ็ดก็ใส่ ห้าหกเม็ดนะครับผม ครับ ผักขี้เหล็กสุกหมูสุกนะครับผม แล้วก็ตักเสิร์ฟนะครับผม ครับมัก เข้มก็ใส่เกลือปรุงรสได้นะครับผมแต่นี่น้ำปลาแดกก็ เข้มพอดีนะครับผม เอา สุกเข้าตักเสิร์ฟกันครับผม ครับ สุกแล้วเราก็ตักเสิร์ฟครับผม หอมหอมครับพ่อแม่พี่น้องเฮ็ดง่ายๆนะครับผม แกงผักขี้เหล็กแบบบ้านๆนะครับผม ขอบคุณที่ชมจนจบนะครับผม กินกับข้าวสวยร้อนๆข้าวเหนียวร้อนๆนะครับผม แซ่บๆครับพ่อพี่น้องมาเด้อมากินแกงผักขี้เหล็กนะครับผม เมนูนะครับแซ่บมีประโยชน์นะครับผมโชคดีเป็นของท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีครับ